สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราอยู่กันกับคลิป random นะคะ ดวงความรักของชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็คลิปนี้นะ เราอยู่กันกับ topic นะคะ ใครที่เขาในเวลานี้นะคะกำลังคิดถึงชาวธาตุน้ำอยู่นะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยนะคะ พลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ พลังงานของชาวธาตุน้ำนะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ไพ่ขึ้นพลังงาน ห้าไม้เท้า ห้าถ้วยนะคะ อัศวินถือถ้วย แล้วก็หกเหรียญนะคะ มนว่าพลังงานของคุณในตอนนี้เหมือนกับว่า น่าจะมีการอยาก sharing อะไรบางอย่างออกไปไหมคะ แบบว่ามีคนที่สามารถที่จะ sharing อะไรกับคุณได้นะคะ ในตอนนี้นะมนว่าคุณมองหาความสัมพันธ์ที่มีความแฟร์นะคะ มีความยุติธรรม แบบว่าตอบโจทย์ ในรูปแบบหรือว่าในเรื่องราวของการให้การรับที่ค่อนข้างมีความเท่าเทียมกันช่วยเหลือ อ่า หรือว่า sharing อะไรต่างๆร่วมกันได้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เป็นคลิปพลังงานภาพรวมนะคะ ดวงภาพรวมเลย ก็รับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ก็คือรู้สึกว่าในตอนนี้นะ ถ้าพูดถึงในเรื่องราวของความรักเนี่ย คนโสดนะ คุณน่าจะได้เจอได้เจอใครที่อยากจะเข้ามานะคะ มนว่าคนคนนี้ค่อนข้างเป็นคนที่ มีบุคลิกภาพดีนะคะ หรืออาจจะเป็นพลังงานตัวตนของคุณก็ได้นะ ดูดีนะคะ เป็นที่จับตามองของหลายๆคน เรารู้สึกว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีอัธยาศัยดี หรือว่าคนที่เขากำลังจะเข้ามาพบมาเจอมาเจอคุณเนี่ยนะคะ เขาค่อนข้างที่จะ มีความแบบดูดีอะ มีความ friendly ขี้เล่นอะไรประมาณนี้นะคะ เอ่อ ตัวคุณค่อนข้างมั่นใจในตัวเองนะ ในช่วงเวลานี้นะคะ บางครั้งอะมันเหมือนกับว่าเรามีจุดที่เรายึดมั่นถือมั่นกับแนวความคิดหรืออะไรบางอย่างที่ค่อนข้างเยอะ ก็อาจจะทำให้ อ่า มีส่งผลกระทบต่อในเรื่องราวของความรู้สึกบางอย่างก็ได้นะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ พลังงานนะคะ ในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้นะ พลังงานขึ้น เก้า ดาบนะคะ มีพลังงาน King of Swords นะคะ สี่ ดาบ แล้วก็มีพลังงานอัศวินถือเหรียญนะคะ โอกาสหรือว่าช่วงเวลาพลังงานในตอนนี้เนี่ยมนมองว่า ชาวธาตุน้ำเองอ่ะ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่า มันก่อนหน้านี้เนาะ มีการเบรก มีการชะลอ หรือว่ามีการหยุดนิ่งอะค่ะ ในการพักกายพักใจนะคะ กับความสัมพันธ์ ถ้าสำหรับใครที่เป็นคนโสดนะ มาสักระยะหนึ่งนะคะ เรารู้สึกว่า มันเหมือนมีการเบรก มีการชะลอกันไป แล้วคุณได้อยู่ในโหมดของการฟื้นฟูนะคะ healing หัวจิตหัวใจนะคะ ดูแลเยียวยาหัวใจของตัวเราเองเนาะ ทีนี้พลังงานที่ขึ้นมาเนี่ย คุณเริ่มที่จะมีความชัดเจนมากขึ้นเกี่ยวกับเป้าหมายหรือว่า แนวทางของการที่เราจะอยากไปต่อในทิศทางใดทิศทางหนึ่งนะคะ ไพ่ขึ้นพลังงานราชาถือดาบเนาะ แล้วก็มนมองว่าช่วงเวลานี้เนี่ยน่าจะอยู่ในจุดของการที่ เอ่อ มีความรู้สึกแบบ มีความคิดเยอะกับเรื่องราวบางอย่าง มีความแอบมีความกังวล แอบมีความแบบเครียดกังวลวิตกกับบางเรื่องบางสถานการณ์นะคะ เหมือนกับว่าเราอาจจะระแวดระวังกับความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาหรือกังวลสถานการณ์ภายภาคหน้าที่จะเกิดขึ้นก็ได้ มันมีพลังงานการ support มีพลังงานการอยากไปต่อแบบนี้ได้ด้วยนะคะ พลังงานจะเป็นอย่างไรอีก เดี๋ยวเรามาดูกันสิ พลังงานจะเป็นอย่างไรอีกคะ พลังงานของชาวธาตุน้ำ มีคนเก่าๆเข้ามาวนเวียนกับคุณอยู่ด้วยไหมอะในตอนนี้มันเหมือนมีโอกาสทางความรัก มีพลังงานคนเก่าเข้ามา มีคนอยากมาเรียนรู้ มีพลังงานคนใหม่ด้วยก็ได้อะค่ะ คือเรารู้สึกว่ามีพลังงานอะไรที่มันเป็นการฮีลจิตฮีลใจนะ หรือตัวคุณในเวลานี้อาจจะกำลังปลดล็อกตัวเอง healing ตัวเอง ฟื้นฟูในเรื่องของจิตใจตัวเองจากสถานการณ์อะไรบางอย่างที่มัน เอ่อ เป็นเรื่องราวของความผิดหวัง สถานการณ์ความเสียใจที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ด้วยก็ได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ พลังงานในช่วงเวลาต่อจากนี้นะ ขอดูหน่อยว่านะคะ เอ่อ ในส่วนของพลังงานที่เกิดขึ้น มนขอดูหน่อยว่าใครนะคะ ที่เขากำลังคิดถึงชาวธาตุน้ำอยู่ในช่วงเวลานี้อะ ไพ่ขึ้น The Lover นะคะ เป็นโอกาสทางความรักของคุณเนี่ยแหละ เหมือนว่าคนคนนี้เขาค่อนข้างคลั่งคุณเหมือนกันนะ คลั่งรักอะไรแบบเนี้ย เรารู้สึกว่าคนที่กำลังคิดถึงคุณอยู่เนี่ยนะคะ เขาเป็นคนที่อาจจะเป็นชาวราศีเมถุนได้นะคะ อ่า จริงๆเป็นชาวธาตุน้ำได้ด้วย คือเรามีความรู้สึกว่าเป็น เป็นได้หมดทุกธาตุแหละ ธาตุดินก็ได้ ธาตุน้ำก็ได้ คนคนนี้เขาค่อนข้างจะมีเสน่ห์นะ เราว่าเขาเป็นคนที่ ถ้าใครเห็นน่ะ แบบว่ารู้สึกว่าอาจจะปิ๊งปังกันได้เลยอะไรแบบเนี้ย ตั้งแต่แบบแรกเจออะไรแบบเนี้ย มนว่าช่วงเวลานี้คนคนนี้น่าจะเป็นการแบบเหมือน keep connection กันไว้ในชีวิตก็ยังมีช่องทางการสื่อสาร หรือว่ามีการ contact กับคุณอยู่ คุณกับเขาอาจจะได้พบได้เจอได้เจอกันผ่านงานเลี้ยงสังสรรค์งานสังคม หรือว่าผ่าน connection จากเพื่อนก็ได้นะคะ เรารู้สึกว่าเป็นการที่คุณเปิดตัวเปิดใจในการทำ activity ใหม่ๆ มีกิจกรรมอะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้น แล้วก็อาจจะทำให้ได้เจอได้เจอกับคนคนนี้นะ พลังงานขึ้นมามี อัศวินถือถ้วยด้วยเนาะ เป็นรูปแบบของพลังงานของการแบบมีโอกาสทางความรัก มีโอกาสในรูปแบบเรื่องราวของสิ่งดีๆอ่ะ อืม คือเรารู้สึกว่าน่าจะได้มีใครเข้ามา อยากที่จะทำความรู้จักกับคุณจริงๆ จริงๆต้องบอกว่าพลังงานคล้ายกับคุณในตอนแรกนะคะ มนว่าเขาเองก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ อ่า เป็นคน friendly เป็นคนที่ดูดี มีบุคลิกภาพดีนะ แล้วมนว่าเขาค่อนข้างที่จะพึ่งพาตัวเองได้ ได้ดีอะนะคะ การเงิน การงานนะคะ ค่อนข้างที่จะโอเคเลยทีเดียวนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรอีกนะคะ พลังงานเพิ่มเติมในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ พลังงานเพิ่มเติมในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้ มนขอดูหน่อยว่าคนคนนี้อ่ะเขามีลักษณะยังไงอีกนะ อืม คนที่เขากำลังคิดถึงชาวธาตุน้ำอยู่เนี่ยนะคะ ลักษณะเขาเป็นอย่างไรเอ่ย ไพ่ขึ้นพลังงานสามเหรียญนะคะ มีพลังงาน The Hermit นะคะ มีพลังงาน Seven of Swords นะคะ Justice แล้วก็ King of Swords นะคะ ราชาถือดาบ แล้วก็มีพลังงาน Justice ขึ้นมานะ มองว่าคนคนนี้นะ เขาก็เป็นคนหนึ่งที่มีโลกส่วนตัวหรือมีการแบบโฟกัสกับงานอดิเรก สิ่งที่สนใจ มีมุมในแบบเป็นการเป็นตัวของตัวเองนะคะ อาจจะอยู่ในจุดที่กำลังจะพัฒนาอะไรบางอย่างในชีวิตนะ พัฒนาตนเองด้วยก็ได้ มีเป้าหมาย มีอะไรที่ชัดเจนขึ้น เขามองหาความสัมพันธ์ที่ตอบโจทย์ในเรื่องราวของความแฟร์ การมีเหตุและผลในการตัดสินใจ พูดคุยกันได้ประมาณนี้นะคะ มีพลังงาน Seven of Swords ขึ้นมาด้วยเหมือนกับ เป็นรูปแบบของพลังงานโอกาสที่เป็น เอ่อ โอกาสทางความรักที่เรารู้สึกว่าเขาอาจจะมีความระแวดระวังในความรู้สึกอะ อาจจะด้วยสถานการณ์อะไรที่เจอมานะคะ มันเหมือนกับคนคนนี้อะ ถ้าเจอกัน เอ่อ เรียนรู้กันในช่วงแรกๆ มนว่าเขาอาจจะไม่ได้เปิดเผยตัวตนหรือว่าความรู้สึกของเขาทั้งหมดอะไรแบบนั้น มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เขาอาจจะยังไม่ ไม่แพลนที่จะบอกคุณน่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่คุณสามารถที่จะเปิดใจได้ไหม คนที่เขากำลังคิดถึงคุณอยู่เนี่ยนะ Queen of Pentacles นะคะ มีไพ่พลังงานหนึ่งดาบนะคะ มีไพ่หนึ่งถ้วย คุณเปิดใจได้ถ้าเขาเปิดใจ <laughs> หมายความว่าถ้าเขาแบบว่าเปิดเผยและเป้าหมายของเขาเป็นยังไงนะคะ หรือว่าทำอะไรให้มันมีความชัดเจน มีความเด็ดขาดชัดเจน มีการเคลียร์อะไรหลายอย่างที่คุณรู้สึกสงสัยแล้วคุณสามารถถามตอบได้ มันเป็นอะไรที่แบบเป็นข้อเท็จจริงและมันชัดเจนกับเป้าหมายที่เขาแพลนที่เขาทำและเห็นถึงความสม่ำเสมอ และโอกาสที่เขาหยิบยื่นมาแบบจริงใจอ่ะ มนว่าคุณเปิดโอกาสเปิดใจได้นะคะ สำหรับความสัมพันธ์นี้ เราขอดูหน่อยคนคนนี้เขาจะ take action อะไรในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้นะคะ ไพ่ขึ้นพลังงานมีสองดาบนะคะ Seven of Pentacles นะคะ มีไพ่ Temperance ขึ้นมา แล้วก็ Queen of Wands นะคะ อยากมาเรียนรู้ อยากเป็นโอกาสมาเป็นทางเลือกนะคะ โอกาสในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ อยากที่จะเรียนรู้ใช้ระยะเวลาในการศึกษาในการดูใจกันไปเรื่อยๆ มีทิศทางพลังงานของการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้น มีทิศทางของพลังงานการไปต่อ passion และมุมมองต่างๆนะคะ เป็นโอกาสทางความรักที่แบบโอเคเลย ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนคนนี้เนาะกับตัวคุณเนี่ยบรรยากาศในความสัมพันธ์ในการได้ศึกษาได้เรียนรู้กันเนี่ยมันจะเป็นบรรยากาศประมาณไหนนะคะไพ่ขึ้นพลังงานอัศวินถือเหรียญนะคะ มีพลังงานสิบไม้เท้า พลังงานหกถ้วยนะคะ มีพลังงาน The Chariot นะคะ แล้วก็มีพลังงานสามถ้วยเนาะ ถามว่าโอกาสในรูปแบบเรื่องราวบรรยากาศในความสัมพันธ์จะเป็นยังไงมันว่ามันมีความน่ารักนะ มันมีความรู้สึกแบบเหมือนเป็นเพื่อนกัน เหมือนแบบ เอ่อ มีการวางแผนวางแผนแหละ คือไม่ได้ทำอะไรที่รู้สึกว่า เฮ้ย แบบนอกกรอบขนาดนั้น คือเรารู้สึกว่าก็เป็นตาม step ตามขั้นตอนที่เขาอยากจะเป็นไป ค่อยๆเรียนรู้กันไปใน step ไหน แล้วค่อยๆพัฒนากันไปประมาณนี้ คือมันมีเรื่องของการ support ซึ่งกันและกันน่ะนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่านะคะ ทิศทางเนาะในความสัมพันธ์เนี่ยจะเป็นไปใน way ไหนนะคะ หรือว่าโอกาส outcome เนาะ ทิศทางในความสัมพันธ์เนี่ยจะเป็นอย่างไรเอ่ย ระหว่างชาวธาตุน้ำนะ แล้วก็คนที่เขากำลังคิดถึงคุณอยู่อะไพ่ขึ้นมีการส่องเนาะ มีการ healing ปรับฟื้นฟู แล้วมีความหวังอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ น่าจะได้ support กันในเรื่องของจิตใจเนาะ โอ้ มีคนที่เรารู้สึกว่าเขากับคุณเนี่ยน่าจะพยายามเข้าใจอีกฝ่ายหนึ่งเนาะ เห็นอกเห็นใจ เข้าใจความเป็นไปของอีกฝ่ายหนึ่ง คือพยายามนึกถึงใจเขาใจเราในการตัดสินใจหรือในการเดินในความสัมพันธ์นี้อะค่ะ คือเรารู้สึกว่ามันมีการมองการส่องการประเมินดูความสัมพันธ์ในสิ่งต่างๆ และโอกาสทางความรักที่ปรากฏขึ้นนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าจะเป็นอย่างไรบ้างอีกนะ พลังงานเพิ่มเติมนะคะ ขอดูในในส่วนของคำแนะนำจากไพ่นะคะไพ่ขึ้นเจ็ดถ้วยนะคะ เด็กถือเหรียญนะ มีพลังงานเจ็ดไม้เท้านะคะ The Emperor แล้วก็มีพลังงานหกถ้วยนะคะ โอกาสในช่วงเวลานี้เนี่ยมนว่าอยู่ในจุดของการที่จะได้มีโมเมนต์ที่แบบ น่ารักนะ มนว่าพลังงานในตอนนี้คุณอาจจะได้ใช้ความทุ่มเท ความพยายามนะคะ กับความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็ตัวคุณเองนะ ชาวธาตุน้ำคุณอาจจะมีโอกาสนะคะ ทางความรักเข้ามาให้คุณได้เลือกสรรมากมายนะ อาจจะไม่ใช่แค่คนที่เขากำลังคิดถึงคุณอยู่นี้ด้วยนะ มนมองว่าคือคุณมีโอกาส มีเว มีหนทาง มีเส้นทางในการเลือกลองพิจารณาดูว่าเขาตอบโจทย์ไหมในเรื่องราวของความมั่นคง เป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกโอเคไหม control ได้ไหมนะคะ แล้วก็ให้บรรยากาศความรู้สึกคุณเป็นตัวตอบด้วยอะว่ามันโอเคจริงไหมนะคะ แต่ว่าบรรยากาศมันน่ารัก มันมีความ take care เอาใจใส่กันยังไงบ้าง เรารู้สึกว่ายังไงคุณก็มีเกณฑ์ในการได้เริ่มต้น แต่ว่าถ้าจะไปกับความสัมพันธ์นี้เนี่ยมนว่าคุณก็ต้องใช้ความพยายาม อืม มุ่งมั่นตั้งใจ อืม ที่จะไปมันก็มีทางจะสำเร็จอยู่ แต่อาจจะมีความเหนื่อยความยากสักนิดหนึ่งนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีชาวลัคนาหรือว่าราศีอะไรบ้างนะคะ มาดูกัน มีชาวมังกรนะ มังกร มังกรมาสามรอบเลยทุกคน ชาวกันย์ ชาวเมถุน แล้วก็ชาวธนูนะคะ ประมาณนี้นะคะ ชาวธาตุน้ำก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะคะ อยากให้รับฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ หรือก็ลองนำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้ ถ้ารู้สึกว่าพลังงานตรงอะเนาะ ลองไปปรับดูนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ขอให้ได้พบเจอกับพลังงานดีๆ พลังงานบวกนะคะ ในชีวิตนะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขสมหวังนะคะ ในทุกๆเรื่องนะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ